ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Book and Bed คลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของตระกูลวีสลีย์หนึ่งในตระกูลเลือดบริสุทธิ์ที่ถูกเรียกว่าพวกทรยศ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงนั้น ติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ในโลกเวทมนต์มีครอบครัวเลือดบริสุทธิ์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตระกูลศักดิ์สิทธิ์จำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด ตระกูล ซึ่งพวกที่มาจากตระกูลเลือดบริสุทธิ์ส่วนใหญ่ มักจะมีความหยิ่งยโส เกลียดพวกมาเกิล รวมทั้งเกลียดใครก็ตามที่เข้าไปสุงสิงกับพวกมาเกิลด้วย ครอบครัววีสลีย์เป็นหนึ่งในตระกูลที่รักพวกมาเกิลมาก จนถูกครอบครัวเลือดบริสุทธิ์ครอบครัวอื่น เรียกว่าพวกทรยศต่อเลือด เราคุ้นเคยกันดีกับตัวละครจากครอบครัววีสลีย์อย่างอาร์เธอร์วีสลีย์ มอลลี่วีสลีย์ และลูกๆทั้งเจ็ดคนนะคะ แต่เราขอเล่าย้อนกลับไปถึงรุ่นคุณปู่กับคุณย่าของเด็กๆตระกูลนี้กันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าพวกเขามีความเกี่ยวข้องกับตระกูลเลือดบริสุทธิ์เก่าแก่อย่างตระกูลแบล็กด้วย คุณปู่ของเด็กๆตระกูลวีสลีย์มีชื่อว่าเซปติมัส ซึ่งตระกูลวีสลีย์ได้ชื่อว่าเป็นพวกรักมักเกิลมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่หรืออาจจะเก่ากว่านั้นด้วยซ้ำ เซปติมัสได้แต่งงานกับเซเดรล่าจากตระกูลแบล็ก ซึ่งเป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์เก่าแก่ พวกเขารังเกียจพวกมักเกิลและเกลียดตระกูลวีสลีย์ด้วย และเนื่องจากเซเดรล่าไปแต่งงานกับคนจากตระกูลวีสลีย์ นั่นทำให้เธอถูกตัดชื่อออกจากตระกูลแบล็ก จำกันได้ไหมคะในภาพยนตร์ภาคที่ห้า ตอนที่แฮร์รี่ไปอยู่ที่บ้านของตระกูลแบล็ก บนฝาผนังมีผังแสดงสมาชิกในตระกูล ใครก็ตามที่ทรยศต่อตระกูล ก็จะถูกไล่ออก และภาพบนฝาผนังของพวกเขาก็จะมีรอยไหม้ปรากฏอยู่ด้วย หลังจากเซปติมัสได้แต่งงานกับเซเดรล่า พวกเขาก็มีลูกด้วยกันสามคน ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมด และหนึ่งในนั้นก็คืออาร์เธอร์วีสลีย์นั่นเองค่ะ อาร์เธอร์รักพวกมักเกิลมาก เขาสนใจในสิ่งประดิษฐ์ของมักเกิล เช่นเครื่องยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า สำหรับอาร์เธอร์แล้ว พวกมักเกิลคือบุคคลอัจฉริยะ เพราะว่าพวกเขาสามารถประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาแทนการใช้เวทมนต์ได้ มาดูทางฝั่งมอลลี่วีสลีย์กันบ้างค่ะ เธอมาจากตระกูลพรีเวต ซึ่งเป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์ และเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด ตระกูลศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน เธอมีพี่ชายสองคนชื่อว่าฟาเบียนและกิลเดียน ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นสมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์รุ่นแรก ซึ่งก่อตั้งโดยอัลบัส ดัมเบิลดอร์เพื่อต่อต้านลอร์ดวอลเดอมอร์ และพี่ชายสองคนของมอลลี่ก็ถูกสังหารโดยผู้เสพความตายในช่วงสงครามเวทมนต์ครั้งที่หนึ่ง ฟาเบียนและกิลเดียนต่างต่อสู้อย่างกล้าหาญ แต่พวกเขาก็ถูกผู้เสพความตายจำนวนห้าคนรุมทำร้ายและเสียชีวิตในที่สุด ฝั่งตระกูลพรีเวตเองก็มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลแบล็กเช่นกัน ลุงของมอลลี่ที่มีชื่อว่าอิกเนเชียส พรีเวตได้แต่งงานกับลูครีเชียจากตระกูลแบล็ก ซึ่งลูครีเชียเป็นป้าของซีเรียสแบล็ก นั่นหมายความว่ามอลลี่และซีเรียสก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเอง อาเธอร์และมอลลี่เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์และถูกคัดสรรไปอยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์ ทั้งคู่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียน และมีครั้งหนึ่งที่ทั้งคู่ออกไปเดทกันจนดึกดื่น และกลับมาที่หอพักอีกทีตอนตีสี่ หลังจากเรียนจบ อาเธอร์และมอลลี่ก็ตัดสินใจแต่งงานกันทันที ด้วยเหตุผลที่ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์กำลังเรืองอำนาจ ผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานอีกแค่ไหน พวกเขาจึงตัดสินใจแต่งงานกันอย่างเร่งด่วน ซึ่งมอลลี่ก็ภาคภูมิใจมากเวลาที่เธอเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกๆฟัง เธอมักจะบอกว่าเธอกับอาเธอร์ถูกสร้างมาเพื่อกันและกันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นต้องรอให้เสียเวลาหรอก ทั้งคู่มีลูกด้วยกันเจ็ดคน คือบิล ชาลี เพอร์ซี่ เฟรด จอร์จ รอน และจินนี่ พวกเขามีความเหมือนกันมากในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องสีผมแดงเพลิง และพวกเขาทั้งหมดก็ถูกคัดสรรไปอยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์เหมือนกัน ครอบครัววีสลีย์อาศัยอยู่ในบ้านที่มีชื่อว่าบ้านโพรงกระต่าย ตั้งอยู่ในหมู่บ้านออตเตอรี่เซนต์แคชโพซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีมักเกิลอาศัยอยู่ด้วย รวมทั้งครอบครัวผู้วิเศษอย่างครอบครัวดิกกอรีและครอบครัวเลิฟกูดก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เช่นกัน บ้านโพรงกระต่ายมีรูปร่างค่อนข้างประหลาด บางส่วนของบ้านก็ดูงงๆว่ามันซ้อนกันได้ยังไง แน่นอนค่ะว่าบ้านนี้จะต้องผ่านการใช้เวทมนต์เพื่อทำให้บ้านทรงตัวอยู่ได้และไม่ล้มคว่ำลงมา ครอบครัววีสลีย์ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลูกๆทั้งเจ็ดคนต้องใส่เสื้อผ้ามือสอง หรือไม่ก็เป็นเสื้อผ้าที่ถูกส่งต่อมาจากพี่ๆ อาเธอร์พ่อของเด็กๆทำงานที่กระทรวงเวทมนต์ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่กองการใช้สิ่งประดิษฐ์ของมักเกิลในทางที่ผิด ซึ่งหน้าที่หลักๆของเขาคือคอยตรวจสอบสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของมักเกิลที่ถูกพ่อมดแม่มดนำมาเสกคาถาใส่เพื่อความสนุกสนาน เช่นเสกคาถาใส่ลูกบิดประตูให้งับได้ เสกคาถาใส่กุญแจเพื่อให้มันมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ และนำไปขายต่อให้กับพวกมักเกิล เมื่อกุญแจหดเล็กลงจนหายวับไป พวกมักเกิลก็มักจะคิดว่าพวกเขาทำกุญแจหาย เนื่องจากว่าอาเธอร์มีความหลงใหลในสิ่งประดิษฐ์ของมักเกิลมาก เขาเลยใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายนำสิ่งประดิษฐ์ของมักเกิลมาปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ จนเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่วิเศษสุดๆขึ้นมา เช่นรถฟอร์ดแองเกลียสีฟ้าที่เราเคยเห็นกันนั่นล่ะค่ะ รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์บินได้ของ Sirius Black ด้วย ซึ่งเราได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้สองครั้งนะคะ ครั้งแรกเป็นตอนที่แฮกริดขี่เพื่อพาแฮร์รี่ในวัยทารกมาส่งที่บ้านของพวกเดอร์สลีย์ และอีกครั้งหนึ่งก็คือในเล่มที่เจ็ดค่ะ เป็นตอนที่เหล่าสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์พาแฮร์รี่ออกไปจากบ้านของพวกเดอร์สลีย์ นายวีสลีย์ได้ทำการตกแต่งเพิ่มปุ่มต่างๆลงไป ซึ่งมีทั้งปุ่มที่ทำให้เกิดไฟมังกร ปุ่มที่ทำให้ตะข่ายพุ่งออกมาจับใครก็ตามที่บินตามมาด้านหลัง หรือปุ่มที่สามารถปล่อยกำแพงให้ออกมาขวางกั้นไม่ให้ศัตรูตามมาได้ทัน หลังจากที่พวกแฮร์รี่และเหล่าภาคีนกฟีนิกซ์ถูกพวกผู้เสพความตายโจมตี รถมอเตอร์ไซคันนี้ก็พังจนเหลือแต่ซาก แต่ว่านายวีสลีย์ก็ยังเก็บซ่อนมันไว้ในเล้าไก่ เพราะว่ามอลลี่ภรรยาของเขาไม่ค่อยชอบให้นายวีสลีย์เอาสิ่งประดิษฐ์ของมักเกิลมาปรับแต่งนั่นนี่เท่าไหร่ เพราะนั่นหมายความว่านายวีสลีย์ทำผิดกฎหมายซะเอง นางวีสลีย์เป็นแม่บ้านคอยดูแลลูกๆทั้งเจ็ดคน บิลพี่ชายคนโตเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆ เขาได้รับเลือกให้เป็น prefect และประธานนักเรียน รวมทั้งสอบวิชาพ่อมดระดับสามัญผ่านถึง สิบสอง วิชา นั่นหมายความว่าบิลลงเรียนครบทุกวิชาเลย ถ้าให้เห็นภาพนะคะ จะขออนุญาตเปรียบเทียบกับเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์สักนิดนึงค่ะ เฮอร์ไมโอนี่เคยลงเรียน สิบสอง วิชาเช่นกัน แต่ว่ามันหนักมากๆสำหรับเธอ สุดท้ายเธอก็เลยยกเลิกไปสองวิชา ผลการสอบวิชาพ่อมดระดับสามัญของเฮอร์ไมโอนี่เลยเหลือแค่ สิบ วิชา ซึ่งน้อยกว่าบิล แต่ก็มากกว่าแฮร์รี่และรอนที่ได้ไปคนละ เจ็ด วิชา หลังจากบิลเรียนจบ เขาได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่แก้คำสาปในธนาคารกริงกอตส์ที่อียิปต์ ก่อนที่จะกลับมาที่ธนาคารกริงกอตส์ในอังกฤษ และแต่งงานกับเฟลอเดอลากู หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันเวทไตรภาคีนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงแรกระหว่างเฟลอร์กับสมาชิกครอบครัววีสลีย์คนอื่นๆดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะมอลลี่ว่าที่แม่สามี รวมทั้งจินนี่ก็ไม่ชอบว่าที่พี่สะใภ้คนนี้เอามากๆเลย เฟลอร์เป็นหญิงสาวที่สวยสง่างาม และเธอก็หลงตัวเองมากๆด้วย ก็เลยทำให้คนรอบข้างเกิดความหมั่นไส้ แต่หลังจากที่บิลถูกเฟนเรียเกรแบ็กมนุษย์หมาป่าทำร้ายจนเสียโฉม เฟลอร์ยังคงยืนยันที่จะแต่งงานกับบิล เพราะเธอรักเขามากจริงๆ โชคดีที่ในคืนที่บิลถูกทำร้าย เฟนเรียเกรแบ็กยังไม่ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่า บิลก็เลยไม่ได้รับเชื้อจากมนุษย์หมาป่ามา เฟนเรียเกรแบ็กคนนี้นะคะ เคยกัดรีมัสลูปินตอนที่ลูปินยังเด็กๆด้วย นั่นเป็นสาเหตุทำให้ลูปินกลายเป็นมนุษย์หมาป่า และเกรแบ็กคนนี้ล่ะค่ะ ก็ยังสังหารลาเวนเดอร์บราวน์แฟนเก่าของรอนวีสลีย์ในช่วงสงครามฮอกวอตส์ด้วย ถัดมาเป็นพี่ชายคนที่สองคือชาลีวีสลีย์เป็นตัวละครที่ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์โดยสิ้นเชิง แต่ว่าบทบาทของชาลีปรากฏมาตั้งแต่หนังสือเล่มที่หนึ่งแล้วค่ะ ชาลีเป็นคนอาสารับเลี้ยงมังกรนอร์เบิร์ตที่แฮกริดแอบเลี้ยงในกระท่อมในภาคที่หนึ่ง และในการแข่งขันเวทไตรภาคี ภารกิจที่แฮร์รี่ต้องต่อสู้กับมังกร ชาลีก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ขนส่งมังกรข้ามน้ำข้ามทะเลจากโรมาเนียมาที่ฮอกวอตส์ สมัยที่ชาลีเป็นนักเรียน เขาได้รับเลือกให้เป็น prefect ของบ้านกริฟฟินดอร์ เป็นกัปตันทีมควิดดิช และเล่นควิดดิชในตำแหน่ง seeker ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับแฮร์รี่ หลังจากที่ชาลีเรียนจบ เขาได้เดินทางไปเป็นนักมังกรศาสตร์อยู่ที่โรมาเนีย ในหนังสือ Harry Potter ระบุไว้ค่ะ ว่าตามใบหน้าและร่างกายของชาลีเต็มไปด้วยแผลที่โดนไฟมังกรลวก ถัดมาเป็นพี่ชายคนที่สาม เพอร์ซี่ วีสลีย์ เป็นอีกคนหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับการเรียนและหน้าที่การงานมาก สมัยที่เพอร์ซี่เรียนที่ฮอกวอตส์ เขาได้รับเลือกให้เป็น prefect ของบ้านกริฟฟินดอร์ และเป็นประธานนักเรียนด้วย เพอร์ซี่เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมากๆ เขาต้องการทำงานในกระทรวงเวทมนต์ในตำแหน่งสูงๆ แม้ว่านายวีสลีย์ผู้พ่อจะทำงานในกระทรวงเวทมนต์เช่นกัน แต่เพอร์ซี่กลับไม่ชอบพ่อของตัวเองเอาซะเลย เพราะว่าพ่อไม่มีความทะเยอทะยานที่จะไต่เต้าไปในตำแหน่งที่สูงกว่า และในช่วงที่กระทรวงเวทมนต์เข้ามาแทรกแซงที่ฮอกวอตส์ สมาชิกวีสลีย์ทุกคนก็เข้าข้างดัมเบิลดอร์ ทำให้เพอร์ซี่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพอร์ซี่สนับสนุนรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ และสุดท้ายเพอร์ซี่ก็ตัดสินใจออกจากบ้านไป เรื่องราวของเพอร์ซี่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะเราจะได้เห็นมุมมองอีกมุมนึงที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้แตกต่างจากพี่น้องคนอื่นๆ เราขอทำคลิปแยกเรื่องราวของเพอร์ซี่นะคะ จะได้เจาะลึกกันอย่างละเอียดเลย ส่วนสมาชิกคนถัดมาค่ะ ก็คือเฟรด จอร์จ รอน และจินนี่ เราเคยทำคลิปเล่าเรื่องราวของสี่คนนี้ไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ ลองไปย้อนดูกันได้ค่ะ นายและนางวีสลีย์รักและเอ็นดูแฮร์รี่เหมือนลูกแท้ๆของตัวเอง พวกเขามักจะเชิญแฮร์รี่มาพักอยู่ด้วยช่วงปิดเทอมหน้าร้อน และแฮร์รี่ก็จะได้รับของขวัญวันคริสต์มาสเป็นเสื้อไหมพรมที่นางวีสลีย์ถักด้วย ซึ่งเธอจะถักเสื้อนี้ให้กับลูกๆทุกคนเป็นธรรมเนียมประจำครอบครัวอยู่แล้ว ในการแข่งขันเวทไตรภาคีในรอบสุดท้าย ครอบครัวของผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะได้รับเชิญให้มาดูการประลอง และครอบครัววีสลีย์ก็มาชมการแข่งขันในนามของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย นอกจากนั้นนางวีสลีย์ก็ได้เก็บนาฬิกาข้อมือของฟาเบียน พี่ชายที่เสียชีวิตไว้เป็นที่ระลึก และเธอก็ได้ส่งต่อนาฬิกาเรือนนี้ให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อเป็นของขวัญในวันที่แฮร์รี่อายุครบ สิบเจ็ด ปีด้วย ตั้งแต่เล่ม หนึ่งถึงเจ็ด เราจะเห็นได้ว่าครอบครัววีสลีย์อยู่เคียงข้างแฮร์รี่มาตลอด ในขณะที่ตัวแฮร์รี่เองกลับรู้สึกว่าเขาสร้างเรื่องลำบากใจให้กับครอบครัวนี้มากๆ อันตรายต่างๆที่แฮร์รี่เจอ มักจะมีสมาชิกของวีสลีย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ แต่สำหรับสมาชิกบ้านวีสลีย์แล้ว พวกเขาไม่เคยติหรือว่าอะไรแฮร์รี่เลย พวกเขาเต็มใจที่จะอยู่เคียงข้างแฮร์รี่ คอยปกป้อง คอยสนับสนุนและให้กำลังใจ มีตอนหนึ่งจากหนังสือเล่มที่สี่ที่เราอ่านแล้วรู้สึกประทับใจทุกครั้ง เป็นตอนที่มาจากบทที่สามสิบหก มีชื่อตอนว่าต่างวิถีทาง เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่แฮร์รี่ออกมาจากเขาวงกตในภารกิจแข่งขันเวทไตรภาคีภารกิจสุดท้าย ในหนังสือได้เขียนไว้ว่า นางวีสลีย์วางยาลงบนตู้ข้างเตียง ก้มตัวลงและกางแขนออกกอดแฮร์รี่ไว้ เขาจำไม่ได้ว่าเคยมีใครกอดเขาแบบนี้มาก่อน กอดเขาไว้เหมือนแม่กอดลูก ความหนักหนาสาหัสของทุกสิ่งที่เขาเห็นในค่ำคืนนี้ ดูจะถาโถมเข้าใส่ ในนาทีที่นางวีสลีย์กอดเขาไว้แนบอก ใบหน้าของแม่ เสียงของพ่อ ภาพของเซดริกที่นอนตายอยู่กับพื้น ทั้งหมดเริ่มหมุนคว้างในสมองจนเขาแทบทนรับไม่ไหว จนเขาต้องเม้มปาก กลั้นเสียงร้องโหยหวนของความทุกข์ระทม ที่พยายามต่อสู้ที่จะหลุดออกมาจากปากของเขา ในช่วงที่ลอร์ดวอลเดอมอร์หวนคืนสู่อำนาจ นายและนางวีสลีย์ก็เข้าร่วมกับภาคีนกฟีนิกซ์ พวกเขาย้ายครอบครัวไปอยู่ที่บ้านของซีเรียสแบล็กชั่วคราว ซึ่งที่นั่นเป็นที่ตั้งบัญชาการของภาคี ส่วนเด็กๆวีสลีย์ที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ พวกเขาก็แอบเข้าร่วมสมาคมลับกองทัพดัมเบิลดอร์ที่แฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่เป็นคนจัดตั้งขึ้นมา จนกระทั่งแฮร์รี่อายุครบ สิบเจ็ด ปี เวทมนต์ที่ลิลลี่ปกป้องแฮร์รี่ไว้ก็หายไป ทำให้แฮร์รี่ตกอยู่ในอันตราย ภาคีนกฟีนิกซ์ก็เลยวางแผนพาแฮร์รี่ออกจากบ้านของพวกเดอร์สลีย์เพื่อพาแฮร์รี่ไปซ่อนตัวในสถานที่ที่ปลอดภัย แผนการของพวกเขาก็คือให้สมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์ หก คน ดื่มน้ำยาสับปะรดเพื่อปลอมตัวเป็น Harry Potter และแฮร์รี่แต่ละคนจะมีผู้คุ้มกันระหว่างการเดินทางด้วย ครอบครัววีสลีย์ที่อาสามาร่วมภารกิจครั้งนี้ มีอาเธอร์ บิล เฟรด จอร์จ และรอน ซึ่งในตอนนั้นฝาแฝดเฟรด จอร์จ และรอนก็มีอายุครบเกณฑ์ที่จะเข้าร่วมได้แล้ว ระหว่างภารกิจพวกเขาก็ได้สูญเสียแมดอายมูดี้รวมทั้งเฮดวิกนกฮูกของแฮร์รี่ไป ส่วนจอร์จก็ได้รับบาดเจ็บจนหูของเขาขาด และไม่มีทางใดที่จะทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ สถานการณ์ในโลกเวทมนต์เริ่มแย่ลง สมาชิกครอบครัววีสลีย์แต่ละคนก็มีภารกิจที่แตกต่างกันออกไป นายวีสลีย์ทำหน้าที่ปกป้องลูกแก้วพยากรณ์ที่กองปริศนาตามคำสั่งของดัมเบิลดอร์ บิลที่ทำงานในธนาคารกริงกอตส์ก็พยายามพูดโน้มน้าวให้เหล่ากอบลินหันมาช่วยต่อต้านลอร์ดวอลเดอมอร์ ชาลีที่ทำงานอยู่ที่โรมาเนียก็เข้าร่วมภาคีนกฟีนิกซ์ด้วยเช่นกัน เขาพยายามโน้มน้าวเหล่าพ่อมดแม่มดต่างชาติให้ช่วยกันต่อสู้กับวอลเดอมอร์ ส่วนฝาแฝดเฟร็ดกับจอชก็ช่วยเป็นสื่อคอยให้ข่าวความคืบหน้าเรื่องราวต่างๆผ่านรายการวิทยุที่ทำร่วมกันกับเพื่อนสนิทอย่างลีจอร์ดัน ครอบครัววีสลีย์เป็นครอบครัวที่ถูกหมายหัวไว้ เนื่องจากพวกเขาสนิทกับแฮร์รี่มาก และอาจจะรู้ที่ซ่อนของแฮร์รี่ นั่นเป็นสาเหตุทำให้สมาชิกครอบครัววีสลีย์ต้องอยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆ จนถึงวันที่เกิดเหตุการณ์สงครามฮอกวอตส์ ลอร์ดวอลเดอมอร์ได้พาพวกผู้เสพความตายมาโจมตีโรงเรียน ครอบครัววีสลีย์ทั้งหมดก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง รวมทั้งเพอร์ซี่วีสลีย์ด้วย ที่เขาสารภาพว่าเขารู้สึกผิด และอยากจะกลับมาหาครอบครัวตั้งนานแล้ว และแน่นอนค่ะว่าทุกคนพร้อมให้อภัยเพอร์ซี่เสมอ และเพอร์ซี่ก็ได้ร่วมต่อสู้กับพวกผู้เสพความตายเคียงข้างคนในครอบครัว แต่โชคก็ไม่ดีนักที่เฟรดถูกแรงระเบิดจนเสียชีวิต จินนี่ก็เกือบโดนคาถาพิฆาตที่เสกโดยเบลลาทริกเลสตรัง นั่นทำให้นางวีสลีย์โกรธมาก เบลลาทริกเป็นมือขวาของลอร์ดวอลเดอมอร์ และเธอก็เป็นแม่มดที่เก่งมากๆด้วย แต่สุดท้ายเธอก็พลาดท่าถูกนางวีสลีย์สังหารไปได้ในที่สุด หลังจากสิ้นสุดสงคราม ฐานะครอบครัววีสลีย์ก็ดีมากขึ้น เพราะธุรกิจร้านของเล่นตลกที่เฟรดและจอร์จได้สร้างไว้ แฮร์รี่ได้แต่งงานกับจินนี่ และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้แต่งงานกับรอน นั่นหมายความว่าเพื่อนรักทั้งสองคนของรอนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ ก็ได้กลายเป็นคนในครอบครัวอย่างสมบูรณ์ ครอบครัววีสลีย์มีขนาดใหญ่มากขึ้นไปอีก เนื่องจากสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้น แม้ว่าสายเลือดในรุ่นต่อๆมาทำให้ตระกูลวีสลีย์ไม่ได้เป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์อีกต่อไป แต่เชื่อเถอะค่ะว่าพวกเขาไม่ได้แคร์เลยสักนิด และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัววีสลีย์ค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ